เสียใส่ละวันนี้สวัสดีพี่น้องครับ เกิดเหตุการณ์เก็บได้กระเป๋าพี่วัดสงสัยสิเป็น
เสียเก็บได้กระเป๋า
กระเป๋าผู้ใดล่ะหึเหลือแต่เอกสารพะนาวา
แต่เราก็ไม่กล้าดูเนาะ
เออ
บ่ประกล้า
นาน
เป็นกระเป๋ามีเงินไหม
มีเงินบ่ล่ะโอ้ย
กระเป๋าได้แต่ว่ากระเป๋าไผ่สงสัยว่ากระเป๋าหัวหน้าวัดเป็นว่า
เมียนครับเออเพราะอันมีแต่เทเฮาเดอยู่นี่
ไม่มีอะไรเลย
เงินหายหมดพะนาวาเอาผู้สว่างสัตว์
เนี่ยกระเป๋าใคร
นั่งตรงกระบะไง
เนี่ยใช่ไหม
เขาจะเอามา
เนี่ย
โอ้ยเมียนนี่หลี
กระเป๋าไผ่
พี่มีแต่เอกสารกระเป๋าฉัน
ลืมคักเรื่องแม่
คือฉันลืมไว้ใส่ว่ะ
อยู่นี่ละแม่บูเจ็บไปแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกระเป๋า
ก็คือเก่านั่นแหละ
ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า
ป้า
นี่
แทบช็อกแล้วนี่
แอบช็อกว่าอย่าไปเอาเดี๋ยวท้ายบ่ได้ท้ายบ่ได้
แบบนี้ดึงมาเป็น
ฉันเอาไปใส่ว่าไปกับ
ว่าเสีย
จะมาเริ่มไปสุยางเลย
เสียไปในห้องแม่ยันว่าโอ้ยเงิน
เอ้ย
แล้วเบิ้งเหยียบเหยียบ <laughs>
<laughs>
ไม่มันมีความมันนั่นอยู่ว่าเอ๊ะเปิดประตูลงเอาเปิดประตูแต่ว่านั่นกับ
ลืมถ่ายบ่
ไปยางยางมาเหยียบกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแทบช็อกก็หันหน้าโน่ไทยออกมาจากคุณพระท่านกดไทยแหม่บอกกดไทย
เออกูกดแล้ว
พ่อแม่
น้องหน้าโน่แหม่โอ้
นั่งตรงขมา
จะเบิ่งอันนี้พะนะวะลืมกด
ขมานั่งเมื่อวานนี่นั่งคือนั่งก็เลยตะเลิดเลยนั่งก็เลยเสียเซลเลยไปเลย
ยายเบิ่งบัตรประชาชนบอกของ
เออมันบอกว่าเป็นหนัก
เอ้าแม่ไม่ได้เบิ่งแม่
ได้เบิ่งแต่โบราณร้านเนาะ
เกิดอะไรขึ้น
เออ
ไม่ได้ดู
แทบช็อก
ไอ้บัตร
จะไปถึง
เอาเสียวไว้
ลืมไปเลย
ไม่ใช่บูดประกาศถือเขาหอดหอมยานมันหนีจากกล้อง
มีแต่กล้อง
บ้านนี่เราเมื่อเบิดขึ้นน่ะไอ้กล้องเฝ้า
เอาเลยแม่
ขึ้น
ลืมไปเลยลืมไปเลยนะ
พอแล้วบอกหนูอยู่แล้วบอกว่าบอกบนมาเอากระเป๋าเนี่ยเด้อก็เลยว่าแม่นับภาษาเนี่ยกระเป๋าตั้งเสียมันแปดมือมันจะขึ้นไปแล้ววนก็เลยว่า
ได้ว่าได้ว่าแม่บ่เบิ่งแม่บ่กล้าเบิ่งกระเป๋า
ปานนี้อันเล่ากันว่าตั้งของโกดของโกดเท่าไม่ได้ไปเบิ่งเขาแล้วก็รู้ว่าเป็นของเธอ
ทำกระเป๋าหาย
เพราะบัตรเก่าไว้พอดี
มีเงินบ่ล่ะ
บัตรประชาชน
จัก
บ่เสียดอก
จักร้อย
บ่บ่บ่ได้เบิ่งว่าเงินมีจักบาทแต่ว่า
เออโอ้ยสั่งพอดีบ่ฮู้จักแน่เนาะ
ไอเล่เบาน้ำแม่เพราะถ้าได้เบาน้ำมู
ก็แม่เลย
ว้าวมาได้บอกให้ว้าวแม่
จะเป็นพ่อเบากระเป๋าปุ๊บเบาจะเองเนี่ยเพราะว่าจะคว้ามาขึ้นหากระเป๋าอยู่แต่กับเออนึกว่าอยู่ในรถบางสินะกับพ่อได้กินทั้งหลังเพราะในรถเสร็จปุ๊บกับเอากระเป๋าขึ้นไปนอน
ไม่มองอื่นก็ไว้บ่ได้ฮู้
แต่ว่า
ใบเดียวแต่ว่า
มานะ
เออหลายอย่าง
นะ
มนูน
ว่าแมนหูอยู่วัดลำพวนโซน
อืม
มีแต่ลำพวนโซนอยู่นี่
อืม
เป็นอย่างเวลาว่างหลายติคือพากันมีลูกกระดอกกระเดียด
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว ขายออดจะทำงาน
นะผู้ใดกับหุ่มตะลูกมาเนี่ย
อ่า
ผู้ใดกับหุ่มตะลูกหุ่มตะลูกมาหมู่บ้านนี่กะเอียงก็อันนัดแม่นัดแม่
นั่นนั่นก็อุ้มลูกนะเห็นป่ะล่ะ
นัดแม่
ให้ออดทำงาน
นั่น
แม่อีกแล้วพูด
ก็นั่นล่ะก็เวลาว่างหลายทีคือว่าพากันไปสอบก่อนรับน่ะไปอยากคือพากันอุ้มตะลูก
เออเย็บแปวบินแล้วนะคะ
บินแล้วหนึ่ง
บินแล้ว
อันนี้ยังกินนมอยู่วันที่นี่
ลำเพลินโชว์อุ้มแต่ลูก
ลูกไรเลย
กินน้ำหมูเก่งแม่งพอใส่กีแตก
ว้ายเข้าใจกันเก่งได้อยู่เด้อ
อ้าวอีเนี่ยโอ้ย
บ้าบ่แม่นอันมนุษย์นั่นมนุษย์
มนุน
มนุษย์มนุษย์
หิวข้าวแล้วล่ะบัดนี้
มนุษย์เลย
เออในกระเป๋าขึ้นเลยหิวเข่าเลยมัน
เงินในกระเป๋าเนี่ยกระสีเหลี่ยงโง่ได้บาทนี่ถือว่าฝาดเคาะไปถือว่าโอ้
โอ้ยลืมก่อน
ไปเขาไปซ้อมนั่งดนตรีทำงานแล้ว
ใครไม่ไปเสียอยู่หมองอื่นที่ทำ
เป็นว่าอะไรกินจะลักษณะเนาะ
หนึ่งทุ่มจ้า
มันเดียวพอก็แม่ไปรับเอาไปใส่เลย
มันรู้ยี่ลีตัวกับไปใช่
คิดซื้อๆว่าเอ๊ะเรื่องอยู่ในรถว่ะ
เต้าไว้ในรถนี่เขา
เพราะในรถ
ทุบกัน
ก็สิลืม
ได้ซอกอันอันในอันจกโลกรถเอาได้เมื่อเช้ากันพอซื้อซะกระเป๋ายุดใส่มาคิดอยู่เด้จอดอันซื้อปิ้งไก่เอ๊ะกระเป๋ายุดใส่เสร็จปุ๊บเปิดหาประตูยังบ่มีได้ไปเคลียร์พอเงินยี่สิบห้าบาทได้ปิ้งไก่มาสองใหม่กับข้าวเหนียวหาขอซื้อห้าบาท
อ๋อ
แต่อีโตน
ตามือได้แล้วนี่ อันว่างไหมตามือได้
บ้าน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 เออไปเลย
แต่ว่าคนแต่เป็นคนรู้จัก
ก็เออว่าเอา
นี่หยังเหยียกวันนี้
เออก็บ่ได้หาบ่ได้คิดบ่ได้ยั่งเลย
อืม
ลืมบ่ลืม
เงินก็อยู่ในหันไหม
บอกถึง
เงินบัตรประชาชนก็อยู่ห่าง
หลายอย่างหลายกันสิเชื่อว่าเปิดประตูลงรถปกติก็สิหยิบกระเป๋าเข้าไปห้องนอนเนาะ
อยู่ในนี่
ครับ
เออบ่เห็นเอออยู่ในห้องมันปิดประตูแล้วแหละครับก็บ่ได้เช็คก็เออเห็นแนวอื่นไปเห็นแนวอื่นไป
กูได้มีลูกน้อยมาตั้งไว้ในมือเสา
เออ
เมื่อนั้นแม่ตื่นอยู่ในรถของไผ่บุเหยียบหัวใจไว้
ยายบูด
ใส่เสียหน้าเขียว
อยากบอก
บอลแล้วก็เลี้ยงคือกันแต่ว่าลูกเราอยู่พุ่นอยู่หัสลาพุ่นลูกเรา
โอ้ย
ประกันเบามาก
อีนั่นมาผูกไว้ดี
เอาไม่ยังหุ่นกันโยมมัน
เดี๋ยว
อยู่สาราหุ่นแย่หุ่น
เขาจะเอาอีนั่นมาผูกไว้ดี
ผู้ใดบอกเขา
เราอยาก
หิวข้าวกินข้าวกันไหม
ไปซ้ำซ่า
กินกันหรือยัง
บ่บ่ฮู้
ไปกินใส่
บ่ฮู้
ได้กระเป๋าเงินขึ้นเลย
เออได้ได้แล้วหิวเลยอีดีเบิดมือบ่ได้อ้าวมีเงินยี่สิบห้าบาทติดตัวเนาะเบิดโตเนาะน้ำก็ได้ไปเปิดดากรถหาขวด
ถ้ากดก็ไปก่อเขต
เปิดพ่อพี่จะเปิดเราค้าป่ะเนี่ย
โอ้ หิวข้าวเลยจริง
ไปไปหากิน
ไปไปห้อง
ไปอย่าลืมอีก
หากินข้าวเพราะว่าหนึ่งทุ่มตรง
อืมเราจะได้เจอกัน
เด้อเฮาจะ
ๆทำเลทนะห้านาทีนะ
อ่า
ท่านกันเลดเบาๆจ้า
ห้ามเด็ดนะพนวะเป็นเบาเซกัน
อย่าเลทนะครับ
นวาฉันนวาฉันทำเลด
ไปหิวไปเนี่ย
ไป เอาพี่น้องเฮาจังไดกะ
กินอยู่ไสบัดนี้อบัด
สามารถภาคควรแล้วล่ะพ่อกันได้ครบเบิดแล้วล่ะเอกสารกันยังครบทุกอย่างอยู่ ซุ่มอะไรเพิ่นอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังครบเบิดอยู่
แม่นครับผม
โชคดีที่เพิ่นเฮ็ดเสียอยู่นี่คันแม่นอยู่ใกล้ๆรถฮอดดีทวีศักดิ์เหลืออยู่แต่กระเป๋าแต่ว่าเงินบ่ยัง
ว่าจังซั่นเอกสารก็สิเอาอยู่ติ
บ่บ่เอาเอกสารเอาแต่เงิน
ความในใจกระเป๋า
แม่น
เก่าหน่อย
เอาผู้ใดสิเฮ็ดกระเป๋าเสียสิลืมกระเป๋าก็ไปวางไว้ข้างรถฮอดดีเด้อเดี๋ยวสิเก็บไว้ให้ดอกกระเป๋า แต่ว่าเงินบ่รับประกัน
ขายบองปลาแดกอัน
บ่มัน บ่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 พอกินบ่พอกินให้ผสมกับปลาแดกบองบ่พอกินตอนนี้ อาศัยน้ำนี่ล่ะ หา
ไข่ปลาพี่บ่ไข่ปลา
บ่บ่ครับจะถามหาแนวมันบ่มีครับผมถามหาแนวมันมีเนี่ยมันคุณว่ากัน
ใครอยู่แล้วอย่าเรียกมันเงินหลายนะ
บ่บ่เลย บ่
เสียก็
ตัว
ยังขอกระเป๋านาโน่นี่ช่วยโหลดผมมีอย่างจักว่า
ตัวน่ะ
ผมมีเงินก้อนแต่เดือน
เอา สมมาพระควรล่ะพี่น้องเฮาพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งลำด้วยถูกหวยรวยเบอร์สู้ขุสุคนครับผมโอ้ย ไปเฮาบัน อีกยังก่อน
ได้คลิปย้อนกระเป๋า
พี่พี่กับอันเว้าเว้าตัวเว้ากันเองพี่สองคนแม่เนาะ เนาะแม่เฮาแกงยังนี่แม่ แกงหน่อไม้บ่
โอ้ย
ลวกผักบ่
น้ำมือเสียเดียวนี่ลูก
จักแล้วเห็นเมื่อวานแกงหน่อไม้มื้อก่อนก็แกงหน่อไม้มื้อนี้ก็สิบ่แกงหน่อไม้อีกคือเก่า ไปพี่น้องเฮาบัดนี้พอกันคลิปหน้าครับ